สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผม Notty Story เช่นเคยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่เกม Ark Survival เช่นเดิมเหมือนกันนะฮะ ก็วันนี้ก็ตามที่บอกนะฮะ เราจะมาสร้างบ้านให้กับนกของเรานั่นเอง ซึ่งเราก็ได้วางฐานไว้เรียบร้อยนะฮะ บ้านอะไรใหญ่ๆ แค่นกเอง ก็เอาไว้ให้ตัวเองอยู่ด้วยนะฮะ ถือว่าเป็นบ้านหลังที่2แล้วกัน แต่ว่าให้หลักๆจะให้นกอยู่แหละฮะ โอเคฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่าครับผม โอเค เริ่มต่อจากการใส่กำแพง โอเค ฐานได้แล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะไปสร้าง ชั้นขึ้นไปชั้นๆไป ก็ใส่บันไดไปก่อนแล้วกัน โอเค ตามนี้ แล้วสิ่งที่เราต้องทำต่อก็คือ สร้างกำแพง ให้สูงขึ้นไปให้สร้างเสานะฮะ สร้างเสา สูงขึ้นไป ทำไมตั้งเสาไม่ได้วะ แป๊บนึงขอแก้ก่อนนะฮะ แก้ติดเสา เราต้องติดหมุเสามุมก่อน ก่อนที่เราจะทำอะไรอย่างอื่น นี่คือบ้านนกนะฮะ อย่าลืม อันนี้คือบ้านนกนะฮะ แต่เป็นการสร้างที่ อลังการงานสร้าง แต่ต่อไปฟาร์มหินอีกรอบหนึ่ง หินหมด ต่อไปเราก็จะมาต่อกำแพงที่เราพังไปเมื่อกี้ อีกรอบหนึ่ง เรียบร้อย กำแพงใหญ่ครบแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะมา ทำเพดานของชั้น2ให้เสร็จก่อน เรียบร้อยเราก็ได้ชั้น2มาแล้ว นี่คือบ้านของนกนะฮะแต่ว่าเราอยู่ได้ด้วย ประมาณนี้ ต่อไป เราก็จะทำชั้น3 <laughs> ทำเป็นรั้วกั้นแล้วกันนะรั้วไม้ รั้วไม้3อัน3ไม่พอดิ อีก2เอา <laughs> เกิน โอเคประมาณนี้ถือว่าสวยละต่อไปชั้นต่อไปเนี่ยผมก็จะใช้เป็น บันไดปีนแล้วกันนะฮะโดยเราต้องมุงหลังคาก่อน ก็จะเสร็จไปแล้วนะครับชั้นที่2ต่อไปชั้นที่3สุดท้ายปิดด้วยอันนี้ แล้วก็บันได อีกอันหนึ่ง โอเค ต่อไปเราก็จะมาสร้างชั้นที่นกจะอยู่แล้วนะฮะก็คือชั้นนี้นั่นเอง ฝนตกแล้วต้องรีบทำไม่งั้นหนาวเป็นหวัดตายแน่ <laughs> ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร โอเค ใกล้เสร็จแล้วครับผม นี่ครับนี่ก็จะเป็น ลานจอดนกนะฮะ ต่อไปเราก็จะมาทำรั้วกั้นนกกันนะฮะ ก็ จะทำเป็นรั้วไม้นะฮะ ซึ่งเราต้องไป หาไม้เพิ่มแป๊บหนึ่ง <laughs> โอเค บ้านนกใหญ่จัง <laughs> โอเค ตามด้วย แล้วก็ต่อไปจะเป็นการติดเพดาน ไม้หมด เติมไม้ก่อน ต่อมาเราจะมุงหลังคากันนะฮะ โอเค ฮึบ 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 ต่อไปเราก็จะมามุงหลังคานะฮะ เรียบร้อย ต่อไปก็ จะหมดแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามุงหลังคาตรงนี้ได้หรือเปล่า มีอันนี้ซะหน่อย กันลม โอเคฮะก็ เสร็จเรียบร้อยฮะกับบ้านนกของเรานะฮะ รังการงานสร้างโอเคฮะเดี๋ยวเอานกไปจอดกันเลยดีกว่า เอานกไปเก็บกัน เริ่มจากเทปาจาร่าเซซี่ฮุกุของเรา มีบ้านใหม่ของพวกแก มีบ้านกับเขาสักทีนะ ชืบ สวยไหมบ้านใหม่ ขี่ตัวต่อไป กินพลิงโอ้ย ไปเข้าไปในบ้าน ตัวที่สอง ไปแล้ว ต่อไปตัวที่สามแบ็ค ไปเข้าไปอยู่ในบ้านดีใจซะนะอุตส่าห์ทำให้เลยเนี่ย โอเค ตัวสุดท้ายลอตโต้ของเรานั่นเองนะฮะตัวสุดท้ายก็คือลอตโต้ของเรา ไปเข้ามาในบ้าน โอเคฮะก็นี่ เด็กๆของเราก็มาอยู่ในบ้านกันครบแล้ว โอ้ตก ไม่เป็นไร โอเคฮะนี่ฮะก็เป็นบ้านนกของเรานั่นเอง ลูกๆได้อยู่อย่างสบายใจ ก็ part หน้าก็จะมาสร้างบ้านให้กับ T-Rex ของเรา แล้วก็คิตโตไนท์อะไรพวกนี้ ก็อาจจะเป็นรั้วเฉยๆครับ ส่วนไอ้ตัวไดโนเสาร์คอยาวทั้งสองตัวของผมเนี่ย ก็คงไม่ต้องสร้างบ้านให้หรอกก็อยู่ข้างนอกไป เพราะว่ามันต้องเอาไว้ฟาร์มผลไม้ มันจะออกยาก จากนั้นเดี๋ยวจะมาสร้างไว้ตรงไหน เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวขอไปจบคลิปที่หน้าบ้านใหม่แล้วกันนะฮะสำหรับ part นี้ก็ขอเดี๋ยว <laughs> ตกเอาใหม่ <laughs> ขึ้นไปใหม่
My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened?
โอเคฮะสำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
A Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month.